เท่าที่บรรยายมานั้นมีท่านเจ้าอธิการถนอม ถามมานะครับ ทิตายุโกถามมาเท่าที่ได้บรรยายมานั้นมีตอนหนึ่งความว่ามนุษย์ที่เกิดมานั้นต้องเอาวิญญาณ จิตชาติก่อนมาด้วยสัตว์และมนุษย์ที่เกิดมานั้นกิริยาการหรือการกระทำทุกอย่างก็คงเหมือนชาติเก่าทั้งนั้นหรืออันหนึ่งจิตที่ติดมานั้นก็คงเป็นอัตตาอัตมันหรืออย่างไรไม่ใช่อัตมันครับเพราะจิตที่ติดมาไม่ใช่จิตดวงเก่า เป็นจิตดวงใหม่ซึ่งเกิดจากเชื้อดวงเก่า คนละดวงคนละขณะเพราะฉะนั้นไม่เป็นอาตมันถ้าเป็นอาตมันแล้ว ไม่มีเป็นดวงดวงหรือเป็นขณะขณะ คงที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวเลยย้ายไปก็ย้ายมาไอ้คนนั่นแหละนี่แต่ว่าลักษณะการปฏิสนธิในพุทธศาสนานั้นเป็นขณะขณะขณะปฏิสนธิขณะหนึ่งขณะจุติขณะหนึ่งแต่ว่าทั้งสองขณะนั้นมีเหตุปัจจัยเป็นเครื่องเชื่อมเหตุปัจจัยที่ว่านี้คือกระแสของกรรมกรรมโสตะตัณหาโสตะเป็นเครื่องเชื่อมเชื่อมต่อระหว่างปฏิสนธิกับจุติระหว่างจุติกับปฏิสนธิ นะ ส่วนที่ถามว่ากิริยาการควรจะเหมือนชาติเก่าไม่เหมือนสิครับ สันดานนี่สิครับแก้ไม่ได้เอามาจากชาติเก่าสันดานสันดานเอามาจากชาติเก่าแน่ไอ้กิริยาการน่ะเป็นเครื่องอบรมใหม่ในชาตินี้เช่นว่าชาติเก่าผมไม่เกิดเป็นแขก ชาตินี้มาเกิดเป็นไทยจะเอากิริยาการของแขกในชาติเก่าพูดไปก็สั่นหัวไปไม่ได้แขกเวลาพูดน่ะคำรับน่ะเขาคอนหัวนะ คนที่ไม่เข้าใจนึกว่าเอ๊ะไอ้บังนี่พูดทีไรสั่นหัวปฏิเสธเอาทุกทีไม่ใช่ สมมติเราพูดว่าบังอย่างงู้นนะอย่างนี้นะถ้าเขาไม่ตอบว่าใช่หรือจ้าจ้าจ้าแล้วก็ เขาจะใช้วิธีโครงศีรษะรับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคงเงี้ยคงรับคนที่ไปอินเดียใหม่ๆนึกว่าเอ๊ยยังไงกันนะพูดจาไม่รู้เรื่องพูดกันทีไรโครงหัวปฏิเสธทุกทีไม่ใช่ปฏิเสธเขาคงรับ ตอนนี้มาเกิดเป็นคนไทยแล้วตั้งแต่น้อยคุ้มใหญ่อบรมด้วยระบบธรรมเนียมประเพณีไทยกิริยาการก็ต้องเป็นไทยสิครับ กิริยาภายนอกเกิดจากการอบรม ไม่ใช่เกิดจากสันดานเรื่องสันดานต่างหากว่าที่ติดมาจากชาติปางก่อนสันดานคุณสมบัติประจำใจเนี่ยติดมา เพราะฉะนั้นไม่ว่าแขกว่าฝรั่งแล้วก็สันดานแล้วก็ติดเรื่องของชาติเก่าติดมากิริยาอาการเป็นเรื่องอบรมใหม่ได้ในชาตินี้ตามประเพณีวัฒนธรรมในสังคมนั้นๆ